มาพูดถึงประเด็นเรื่อง ความอันตรายของสิ่งที่เรียกว่าเราเดินยุทธศาสตร์ผิดไม่ใช่เราหรอกฝ่ายที่ สู้อยู่ในประเทศไทยภายใต้ระบบเนี่ย การเดินยุทธศาสตร์ผิดก็คือเรื่องของการเข้าไปเป็น เครื่องมือเป็นสิ่งประกอบให้ระบอบที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย ถูกเอาไปหลอกเป็นระบอบประชาธิปไตยในสายตาชาวโลกได้ก็คือการเข้าไปร่วมสังฆกรรมกับ การเขาเรียกว่าประชามติรัฐธรรมนูญโจร กับการเลือกตั้งใหม่การเลือกตั้งในกติกาที่1สิทธิ์ไม่เท่ากับ1เสียง ปัญหาคือว่า ฝ่ายนู้นเนี่ย วางเกม ซ้อนมาหลายชั้นให้คุณต้องลงไปเล่นในเกมเขาแล้วการเล่นในเกมเขาเนี่ย เขามีแต่ได้กับได้หนึ่งคือ มันมีพวกแปรพักนะฮะมีพวกแปรพักที่เคยทำงานให้ฝ่ายทักษิณก็ตามฝ่ายประชาชนอะไรต่างๆก็ตามเข้าไปร่วมงานอย่างเช่นแรมโบ้อ่ะเป็นแรมโบ้เป็นต้นโดนเอาเข้าไปอบรมในค่ายทหารเอาปืนจ่อหงจ่อหัวอะไรก็ว่าไปถ้ามึงจะตายตรงนี้หรือมึงจะเป็นพวกกูทั้งเนวงเนวินอะไรต่างๆไอ้สมคิดจาตุศรีพิทักษ์อะไรต่างๆเคยทำงานเป็นมือเป็นตีนให้ฝ่ายประชาธิปไตยหรืออะไรมาก่อนก็ตามเนี่ยมันถูกเขาเรียกว่า ให้แปรพักด้วยความตายอ่ะมึงจะตายตรงนี้หรือมึงจะทำงานเป็นพวกกูแบบเนวินแบบแรมโบ้เนี่ยทีนี้คนพวกนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็มีศักยภาพในเรื่องการคิดการออกนโยบายหรือการอะไรต่างๆมาพอสมควรเขาถึงถูกทักษิณ รับเข้าไปเป็นพวกในการทำงานต้องเป็นคนมีฝีมือพอสมควรเหมือนกันที่ทักษิณถึงดึงเข้ามาช่วยงานถึงดึงเข้ามาไว้ใจให้ทำงานบางอย่างได้ดังนั้น เขารวมเอาคนเหล่านี้ไปไม่ว่าจะธรรมนัสเองก็ตามเมื่อก่อนก็อยู่ฝ่ายทักษิณนั่นแหละ ช่วยกันอะไรมาจากฝ่ายทักษิณมาก่อนนั่นแล้วทีนี้พอเขาดึงคนเหล่านั้นเข้าไปเนี่ยรวมถึงนะครับรวมถึงฝ่ายซ้ายบางคน ซ้ายเก่า ฝ่ายคนเคยอยู่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเก่าหรือว่า
อะไรทำนอง
หรือแม้แต่สมศักดิ์เทพสุทินหรืออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยคนที่แปรพรรคไป ทำงานกับเขาเนี่ย เขา ด้วยความเป็นซ้ายเก่าบางคนหรือว่าความที่เคยทำงานแบบเขาเรียกว่าคนท้องถิ่นชอบคนท้องถิ่นรักมาก่อน
นักการเมืองท้องถิ่น
นักการเมืองท้องถิ่นพวกนี้ มีฝีมือนะมีความเก่งนะ แต่การไปรับใช้กับอำนาจนี้มันทำให้ฝ่ายอำนาจเขามีศักยภาพที่จะ ชนะในเกมต่อๆไปได้ตลอดเพราะอะไรผมจะบอกงี้ ทันทีที่เข้าไปร่วมสังฆกรรมกับการเลือกตั้งของเขาเนี่ย เขาจะแพ้หรือชนะขึ้นมาเนี่ยยังไง เขาวางเกมอยู่แล้วเขาจะชนะยังไงจะบัตรเขย่งยังไงจะนู่นนั่นนี่ชนะไม่ชนะมี250สวทำให้ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเนี่ย ทันทีที่คุณเข้าไปร่วมปุ๊บ เขาเอาไปอ้างกับชาวโลกได้ว่า
นี่ไง
นี่ไง นี่ไงคุณก็เข้าสภามาด้วยกติกานี้คุณจะมาบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยได้ไง
<laughs> งั้นคุณจะมาเล่นทำไม
แล้วคุณจะมาเล่นทำไม
เออการเข้าเล่นเท่ากับคือการยอมรับนะ
คือการไปเป็นเครื่องประดับให้ระบบนี้เขาแต่ปัญหาคือว่าคุณเข้าไปแล้วคุณไม่สามารถทำอะไรได้ในระบบรัฐสภาเขาจริงๆหรอกเขาออกนโยบายอย่างแรกผมจะชี้ให้เห็นอย่างนี้นะว่า
อืม
ความฉลาดของเขาคือคนที่เคยทำงานให้ฝ่ายทักษิณหรือว่าคนที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่เก่งเรื่องการทำงานการเมืองท้องถิ่นเนี่ย นโยบายหลักแรกของเขาคือ เอาคนจน14ล้านคนมาลงทะเบียนเพื่อแจกเงิน ดูนโยบายอันนี้ไว้ให้ดีๆนะฮะตัวนี้ตัวแปรสำคัญที่ว่าทำให้คุณสู้ต่อในระบบอะไรที่เขาวางไว้เนี่ยยากมาก14ล้านคนที่เขาไปสำรวจว่าเป็นคนจนที่สุดเป็นอะไรที่สุดเนี่ยและเขา จ่ายเงินให้ตลอดเหมือนเงินเดือนน่ะ
อืม
จ่ายทุกเดือนจ่ายทุกกี่เดือนก็ว่าไปทีละเป็นพันทีละสำหรับคนยากคนจนเนี่ย ต่อให้คุณจะบอกว่าเงินไม่กี่พันหรอก 2,000 3,000 5,000 มันไม่ใช่เงินมากสำหรับคุณก็อาจจะเป็นไปได้แต่สำหรับคนยากคนจน
มันมีค่า
นี่ มีค่า และความรู้สึกของคนยากคนจนนี่คือ เขาให้เราอ่ะ
อืม
เขาให้เราอ่ะเมื่อก่อนไม่เคยมีใครโอนตรง จากรัฐมาถึงเราได้แบบนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
เขาให้เราทุกเดือนเนี่ยเขาให้เราทุกเดือนเนี่ย คนจนรู้สึกนี่เป็นบุญเป็นคุณนะนี่เป็นสิ่งที่เฮ้ยเขาทำดีกับเรานะ
อืม อืม
14ล้านเสียงนี่ คืออะไรที่เขา ให้3ปี4ปีเนี่ย ครั้งหน้าเนี่ยปัญหาคือ คุณเอาชนะเขายากมากเลยถ้าเขามี14ล้านเสียงนี่อยู่ มันเหมือนเขาเรียกว่าฟาร์มคนจนน่ะคุณเข้าใจคำว่าฟาร์มคนจนไหม
อืม
คนจนอาจจะเกลียดอาจจะไม่ชอบระบอบเจ้าด้วยซ้ำอาจจะเกลียดโครงสร้างต่างๆความนู่นนั่นนี่แต่ว่าถ้าเขาไม่เอาเลือกให้รัฐบาลเดิมเนี่ยอยู่เอาไว้เนี่ยเขาจะไม่ได้เงินที่เขาเคยได้มาตลอด
อืม
เงินให้เปล่าที่อ้างว่า โครงการบัตรคนจนโครงการอะไรชนะเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาสูญเสีย จะไม่ได้เงินนี้อีกต่อไปแล้วจะไม่ได้เงินรายเดือนนี้อีกต่อไปแล้ว
อืม อืม
จะ หรือว่าใครจะมาล้มคนที่ทำให้เงินตรงนี้มาถึงตัวเขาได้โดยตรงเนี่ย
อืม
เขาจะออกมาปกป้องนะนี่คือสิ่งที่เขาแยบยลกับเรื่องนี้ว่า พวกเขาเองเป็นบุคคลกลุ่มอีลิทชนชั้นสูงชนชั้นกลางสิ่งที่เขาทำตรงนี้คือปิดช่องว่าง ของคะแนนเสียง ชนชั้นล่าง ดึงคะแนนเสียงชนชั้นล่างด้วยเงินให้เปล่านี่คือโคตรประชานิยมโคตรแห่งโคตรแห่งโคตรประชานิยมยิ่งกว่าที่เคยทักษิณที่เคยออกนโยบายหรือใดๆอะไรมาก็ตามนี่คือการ
อืม
ซื้อเสียงด้วยเงินให้เปล่าจริงๆก็คือภาษีประชาชนนั่นแหละ
เอามา
แต่เอามาซื้อเสียงโดยที่ให้เปล่ากับคนจนเหมือนสร้างฟาร์มทำฟาร์มไว้เนี่ยถึงเวลาฉันมีให้เธอกินนะถึงเวลาฉันมีให้เธอกินนะถึงเวลาฉันมีให้เธอกินนะถ้าครั้งหน้าเธอเลือกคนอื่นถึงเวลาก็ไม่มีให้เธอกินนะ
อืม อืม
คุณจะไปยกเลิกหรือโครงการแบบนี้คุณยิ่งโดนคนที่เขาเคยได้รับเนี่ยถล่ม
อืม
อันนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากเพราะคนที่ออกแนวคิดนโยบายต่างๆนี่ก็เป็นพวกฝ่ายซ้ายเก่าอ่านมาร์กซงมาร์กซิสอ่านเมาอิสหรือบางคนเคยทำงานกับทักษิณมาก่อนรู้จุด ว่าจะ ดึงมวลชนยังไงรู้จุดว่าจะปิดจุดอ่อนของฝ่ายที่เป็นชนชั้นสูงยังไงก็คือเอาใจทำเป็นเอาใจกับฝ่ายชนชั้นล่างคนยากคนจนสร้างภาพว่านี่คือการให้ที่ บริสุทธิ์นี่คือการให้ที่แบบว่าไม่เคยมีใครทำให้มาก่อนนะฮะ มันทำให้การเลือกตั้งครั้งต่อไป ยากมากในเกมเขาที่คุณจะไป เขาเรียกว่าทำให้คนที่เขาเคยได้รับเนี่ยรู้สึกว่า ชาวบ้านเนี่ย เขารักนะคนที่ทำให้เขาได้ตังค์ยังไงเขาก็รัก
อืมอืม
เขา จะชอบไม่ชอบแต่ว่ามันรู้สึกว่า
เป็นบุญเป็นคุณ
คนไทยอ่ะมันเป็นบุญเป็นคุณ
ด้วยระบบความคิดทางศาสนาทางความเชื่อทางศาสนา
เหมือนกับคล้ายๆว่าบางคนก็อาจจะชอบทักษิณเพราะทำให้ตอนที่ตัวเองอยู่เนี่ยเศรษฐกิจมันดีมันหมด
ก็เหมือนไอ้พวกซื้อเสียงไง
แต่อันนี้
เสียงละ500อ้าวป้าเราก็ไปเลือกฝ่ายประชาธิปไตยทำไมต้องไปเลือกมันไม่ได้รับเงินเขามาแล้วบาปเออ
ใช่ มันนี่มันเป็นอย่างนี้เลย
อืมอืม
ปัญหาคือว่า มันเนียนมากคือการประชานิยมถ้าสมมติทักษิณทำโครงการแบบเดียวกันเนี่ยโดนด่าชิบหายไปปวงแล้วแน่นอน
อืม
อยู่ดีๆเอาเงินแจกเฉยๆดื้อๆโดยที่ไม่ได้สร้างโครงการพัฒนาหรือโครงการอะไรที่มัน
อืม อืม
ไปต่อยอดได้แต่ปัญหาคือคนที่เขาได้รับเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีค่า
อืม
กับเขาอะไรเงี้ย มันทำให้เขารักษาฐานเสียงของคนที่มาลงทะเบียนคนจนเหลืออะไรพวกนี้ได้เยอะได้มาก
อืม
และ มันทำให้ เขาเรียกว่า ในครั้งต่อไปคุณยากครับยากที่จะ เอาชนะคะแนนเขาในท้องถิ่นในท้องที่ต่างๆรวมถึงในคนบรรดาคนที่เขาวางฐานเสียงคะแนนเสียงไว้ว่า คุณต้องเลือกฉันต่อนะฉันจะมีไอ้แบบนี้ให้คุณเรื่อยๆ
และยิ่งไปเจอสสใหม่และขี้เกียจลงพื้นที่เนี่ยแพ้เลย
แพ้เลยยังไงก็แพ้เลย
นะดังนั้นติ
บางคนสงสัยเขาชนะได้ยังไง
FC พรรคส้มอย่าว่ากันนะต้องบอกว่าการลงพื้นที่เนี่ย มันแพ้ไอ้พวกสสโบราณจริงๆนะไอ้พวกที่ชาวบ้านเขาให้ ความไว้วางใจนะไม่ว่าจะเป็นตระกูลท้องถิ่นอย่างเช่นตระกูลศิลปะอาชาเนี่ยพ่อตายก็มารุ่นลูกรุ่นลูกตายก็ไปรุ่นหลานไอ้พวกอัศวะเหม
ไป ทุกงานศพไปทุกงานแต่ง
เออ อืม
ไปซองไปทุกงานบวช
มันไม่ต้องทำงานมากแค่ว่ามันรักษาฐานเสียงมันด้วยการขยันเดี๋ยวเอาเต็นท์ไปลงบ้านใหม่เดี๋ยวเอาเต็นท์ไปลงงานบวชน้ำแข็งไปถึงมือ
แจกน้ำตำรวจแจกน้ำชาวบ้านอะไรแบบเนี้ย
เนี่ยเรื่อง แต่คนไทยก็ยังคิดไม่ได้ไงว่าสิ่งที่เขาให้เรามาแค่เนี้ยแต่พวกมันโคตรโคตรจะไปกอบโกยอีกมหาศาลแต่ด้วยความคิดในความเชื่อนะฮะมันก็เลยว่า
มันเหมือนเป็นบุญเป็นคุณหลักคิดแบบเป็นบุญเป็นคุณมันทำให้เรื่องพวกนี้มันเอฟเฟกต์มากแล้วเขาตีถูกจุดคืออย่างที่ผมบอกเขาอุดช่องว่างเพราะว่าพวกเขาเป็นพวกชนชั้น
เออ
elite แล้วคนชั้นกลางมันหนุนไปทางเขาค่อนข้างมากอยู่แล้วพวกสลิ่มเนี่ยชนชั้นกลางมันมีอันจะกินอะไรอยู่แล้วไงมันไม่เดือดร้อนเขาไปอุดช่องว่างก็คือ14ล้านคนจนเนี่ยมันทำให้โหเกมเขาวางหมากมาดีมากเลยที่จะชนะแบบระยะยาวต่อไปได้เลย
อืม
อันนี้คือที่ผมเกริ่นมาตอนแรกคือความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ที่คุณจะเข้าไปเล่นในเกมเขา
อืม
เพราะคุณไปคิดว่าคุณชนะในเกมเขาได้แต่เปล่าเลย
อืม
ทุกครั้งที่คุณทุกเวลาวินาทีที่คุณอยู่ในเกมเขาเขาทำให้ชัยชนะของเขาในเกมต่อๆไปมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมามหาศาล
อืม อืม อืม
มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมามหาศาลปฏิเสธไม่ได้ด้วยครั้งหน้าคุณรอดูผล ถ้าคุณยังเล่นในเกมเลือกตั้งแบบเดิมกับเขาเนี่ยรอดูผลได้เลยว่ามันเป็นแบบไหนเขาแทบจะไม่ต้องใช้บัตรขยงบัตรเขย่งอะไรเลยเขา มีฐานเสียงที่ว่า ถ้าคุณเปลี่ยนไปเลือกคนอื่นคุณจะไม่ได้เงินสนับสนุนตัวนี้เดือนละเท่านี้เท่านี้กี่พันกี่พันก็ว่าไป นะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าฟาร์มคนจน แล้วเขาใช้วิธีนี้ในการจะ เอาชนะคุณง่ายๆเลยในเกมที่เขาคุมอยู่ในกติกาที่เขาคุมอยู่ต่อให้เขาจะแพ้คะแนนเสียงก็ยังมีสว 250
คืออันนี้มันหลักการเดียวกับ ภูมิพล
หลักการเดียวกับภูมิพล
แจกถุงแจกยาทำนั่นทำนี่ปิด
ปิดช่องว่างโดยการ ไปหาเสียงไปฟาร์มกับคนจน
เออ
แล้วใช้งานคนจน ในวินาทีที่มาเลือก
อืม
ในวินาทีที่ออกมาออกเสียง
คือตอนเนี้ยประชาชนก็เหมือนสัตว์เลี้ยงในฟาร์มจริงๆมันต้องรอให้เจ้าของฟาร์มหายามาฉีดให้
อืม
ไอคนในฟาร์มไม่สามารถออกไปหาฉีดได้เอง
ใช่
นั่นแหละคือปัญหานี่ก็เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆแบบเนี้ยพี่น้อง อืม
อันนี้คือความพลาดทางยุทธศาสตร์ของเราแล้ว แก้ยากครับถ้ายังไม่เริ่มเข้าไปแก้ที่กระดุมเม็ดแรกก็คืออำนาจที่ไม่ชอบธรรมตั้งแต่อำนาจ ทำประชามติอำนาจก่อตั้งประชามติรัฐธรรมนูญอำนาจก่อตั้งรัฐธรรมนูญโจรอำนาจอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยเมื่อไปเล่นกับเขาปุ๊บมันอ้างว่า
เฮ้ย
เป็นความชอบธรรมที่คุณเข้ามาเล่นเลย
ผมคาดการณ์ไม่ผิดนะตั้งแต่โหวต yes โหวต no เปล่าไอ้เหี้ยขนาดโหวต yes โหวต no มึงจะบล็อกขนาดนี้แล้วเลือกตั้งมึงจะไม่เละเทะตุ้มเป๊ะเหรอเละเทะจริง
อ่า ใช่ นะครับมันตรวจสอบไม่ได้ด้วยไง แล้วผมบอกได้เลยว่าการที่เขาถ้าอยู่มา 3-4 ปีได้เนี่ยทั้งไอ้หนูเนี่ยมันไปสร้างเครือข่ายเขาเรียกว่า ฝ่ายสายเขียวเองก็ตามบางคนก็หลงไปกับการสร้างเครือข่ายของเขาคือเขาเปิดทางอนุญาตให้เฉพาะคนที่ซีโรราบกับเขาในการเข้าไปสู่ผลประโยชน์ในเรื่องกัญชาบ้างไปสู่ผลประโยชน์ในเรื่องกระท่อมบ้างเรื่องอะไรต่างๆบ้าง
อืมอืมอืม อืม
คือคุณอาจจะเป็นคนมีความสามารถในเรื่องนั้นๆนั้นๆเนี่ยแต่ปัญหาคือถ้าคุณไม่ซีโรราบกับระบบระบอบเขาเนี่ยคุณไปโตในเรื่องนั้นไม่ได้นี่คือการกักกั้นทางความคิดไม่ให้ฝ่ายประชาธิปไตยเจริญเติบโตจะเจริญเติบโตได้คุณต้องยอมอะไรบางอย่างต่อเขา อาจารย์หลายๆคนบางอย่างบางคนเก่งมากเรื่องกัญชาเรื่องยาสมุนไพรเรื่องอะไรต่างๆแต่ถ้าคุณไม่ซีโรราบกับระบบนี้กับระบอบนี้คุณไปโผล่ขึ้นมาเป็นไอ้นี่ไม่ได้
ไม่ได้
คุณซีโรราบเมื่อไหร่คุณได้โผล่ได้เติบโตได้หากิน
อืม
ดูอย่างง่ายๆหมอเดชา
อืม
ตอนแรกก็ด่าชิบหายเลยเรื่องทำไมประยุทธ์ไม่เปิดให้ผ่อนคลายให้กัญชาไม่เปิดนู่นนั่นนี่ให้กัญชาถูกกฎหมายให้สามารถใช้รักษาโรคได้ แต่พอเข้าไปซีโรราบกับระบบระบอบพอแล้วปุ๊บน้ำมันกัญชาหมอเดชาได้มาแจกโดยกรมการแพทย์แผนไทย
อ่า
เห็นไหมนี่คือวิธีการ ดึงตัวคนเก่งๆคนมีฝีมือคนมีมวลชนเข้าไปเป็นพรรคพวก
รับ รับใช้
แล้วก็สร้างเครือข่ายต่ออีกทีเพื่อสร้างพรรคพวกขึ้นมาหนุนระบบระบอบตัวเองดังนั้นใครที่จะ
อืมอืม
อยู่ในสายเขียวเนี่ย ถ้าเกิดแบบอยากทำสิ่งที่ตัวเองถนัดสิ่งที่ตัวเองเก่งที่ตัวเองอยู่มันจำเป็นต้องไปซีโรราบบางอย่างกับระบบเขาต้องไปลงทะเบียนต้องไปนู่นนั่นนี่กับระบบเขาถึงจะได้เติบโตในสิ่งที่ตัวเองถนัดได้
อืม
ดังนั้นมันก็ถูกเขาเรียกว่าโดยปริยายเนี่ยมันถูกเอาไปเป็นบุคลากรในรายชื่อของเขา
อืม
ในโซนของเขาที่เขาจะ เขาเรียกว่า บีบก็ตายจะคายก็รอด
อืม
อันนี้คือยุทธศาสตร์ที่เขาเล่นซึ่งในยุทธศาสตร์อะไรแบบนี้เนี่ย มันเรียกว่า ยุทธศาสตร์พิษล้างพิษ ฝ่ายนู้นเขามองว่า จะชนะยุคหนึ่งเขามองว่าจะชนะพวกคอมมิวนิสต์ยังไงเขาก็เอาวิธีการแบบเนี้ยก็คือเอาให้คนที่เป็นจัดตั้งใหญ่ในพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยอย่างประเสริฐทรัพย์สุนทรอย่างไพศาลพืชมงคลหรือผินบัวอ่อนเนี่ยเอาแปรพรรคมาแล้วก็คิดกระบวนการว่า
อืม เอามาแปรพัก
กูจะเอาชนะพวกคอมมิวนิสต์ยังไง
อืม
ไอ้นี่ก็เหมือนกัน มันเอายุทธวิธีเดียวกันมาเรียกว่าพิษล้างพิษเนี่ยกูจะชนะพวกเสื้อแดงยังไงกูจะทำลายหมู่บ้านเสื้อแดงยังไงกูจะทำลายอปพลของพวกเสื้อแดงที่แรมโบ้ตั้งไงอ้าวดึงหัวมันมาสิเอาอานนท์แสนน่านมาเอาไอ้แรมโบ้มาเอาไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่มาเอาวิธีคิดวิธีการกูจะชนะ
อืม อืม
นโยบายประชานิยมหรืออะไรแบบหรือพวก30 บาทรักษาทุกโรคยังไงอ่ะเอาแจกเงินคนจนให้มากกว่าดิ
อืมอืม
อะไรแบบนี้มันใช้ยุทธวิธีนี้เขาเรียกว่าพิษล้างพิษเพื่อมาเอาชนะ เอาชนะทักษิณให้เด็ดขาดให้ซีโรราบที่สุดเอาชนะคนที่ยังเขาเรียกว่ายังนิยมชมชอบต่อทักษิณในการบริหารยุคนั้นให้เด็ดขาดที่สุดเท่าที่เขาทำได้คือเอาพิษล้างพิษเอาคนของทักษิณเองมาไล่ล้มทักษิณเอง
อืม อืมงั้นไอ้โบ้มันจะขนาดนี้เหรอนายทักษิณนางยิ่งลักษณ์โน่นนี่นั่นตั้งเออ
เพลงกตัญญูทักษิณอะไรเงี้ย
เออ
คือเหมือนกันนี่อย่างที่ผมบอกก็คือว่า เขาใช้ยุทธวิธีนี้พิษล้างพิษแล้วมัน
อ่ะพอพูดถึงตรงนี้ละขอ stop ไว้ก่อน
ครับ
ยายบ้งอยู่ในกระบวนการนี้หรือเปล่า
ผมคิดว่าอาจจะอยู่ตั้งแต่แรกเพราะคือจริงๆยายบ้งไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรขนาดนั้นหรอกก็คือ
อืม
3 ปีที่แล้วเนี่ยผมทักยายครูบ้งนี่ตั้งนานแล้วว่าเอ๊ะมันแปลกๆเพราะว่าตอนนั้นตัวเองก็หนุนเหมาเข่งนิรโทษให้ฆาตกรแต่ว่าทำไมมานั่งโหนอยู่ดีๆถึงมานั่งโหนญาติคนตายทำพิธีในวัดปทุมเฮ้ย
อ๋อเอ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 อ
มันแปลกๆมันไม่จริงใจหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่คุณหนุนเหมาเข่งเนี่ย คุณนิรโทษให้คนฆ่าทุกคนเลยนะ
โอ้
แล้วอยู่ดีๆมาจะมา เดินนำขบวนญาติวัดปทุมมาแห่รูปแห่เทียนอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ make sense ผมก็ทักขึ้นมาปรากฏว่าอาจารย์สมศักดิ์ก็มาแย้งผมมันไม่เป็นประโยชน์ที่จะมาซัดอะไรเขาตอนนี้อ้าว
อื มอืม
นะฮะ แล้วทุกวันนี้เป็นไงล่ะเขาคนที่โดนคุณโบซัดหนักสุดก็อาจารย์สมศักดิ์นั่นแหละไอ้สลิมมันเอาไปล้อกันนะเห็นไหม นะฮะหลายคน
อืมก็อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังให้น้องสังเกตนะสังเกตแล้ว
<laughs>
เรามีขบวนการแบบเราเป็นประชาชนมีแต่บ้านๆฟังพี่น้องขับมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ขับรถมงขับรถเมล์เนี่ยเราจะมีกระบวนการเรียนรู้โดยประชาชน
อืม
อย่างไงที่จะต่อต้านไอ้ระบบ แบบเนี้ย ไม่ นักการเมืองก็พึ่งไม่ได้
ผม
เข้าสภาไปก็แพ้เขา
อย่างนี้ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงที่บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมองเห็นปัญหาจุดเดียวกันว่าอำนาจสถาปนา การประชามติไอ้รัฐธรรมนูญเถื่อนเนี่ยมันไม่ใช่อำนาจที่มีอยู่จริงไม่ควรไปร่วมสังฆกรรมถ้าคุณมองเห็นว่าไอ้อำนาจรัฐธรรมนูญฉบับนี้การสร้าง การเลือกตั้งที่กติกาไม่ใช่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเนี่ยมันไม่ควรไปร่วมสังฆกรรมตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะไม่เกิดความขัดแย้งระหว่างส้มกับแดง มันจะไม่เกิดความขัดแย้งในสภาเอ้ยใครเลือก ฝ่ายทักษิณใครเลือกฝ่ายธนาธรใครเลือกฝ่าย
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความขัดแย้งแตกแยกในขบวน ของฝ่ายต่อต้านคสช.เขาตีผ่าตรงกลางของขบวนต่อต้านคสช.โดยที่ว่าให้แยกไปเป็นส้มกับแดงแล้วมึงไปตีกันเองให้ตายก่อนมึงก็หมดแรงมาตีกูแล้ว
อืม อ
เถียงกันเองในสภาให้ตายก่อนด่ากันเองให้ตายก่อนทั้งติ่งเพื่อไทยติ่งส้มด่ากันเองให้ตายก่อนมึงก็หมดแรงมาต้านกูแล้ว
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไปเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสภาโจรของเขาในสภาลิเกของเขาในโรงลิเกของเขาเขาเขียนให้คุณทะเลาะกัน
อืม
เขียนให้คุณไม่มีความสามัคคีกันในการรวมพลังกันต้านระบอบคสช.
อืม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างเห็นภาพติ่งส้มก็มานั่งทะเลาะติ่งแดงก็มานั่งทะเลาะกันคน
อันนี้เห็นภาพ อืม
ตีกันให้ตาย คนตาสว่างใหม่คนตาสว่างเก่าก็มานั่งทะเลาะกัน
อืม
คนรักทักษิณยังเอาเจ้าคนรักธนาธรยังเอาเจ้าคนรักทักษิณไม่เอาเจ้าคนรักธนาธรไม่เอาเจ้าก็มานั่งตีกันเองทะเลาะกันเองเพราะมันเกิดจากการเข้าไปร่วมสังฆกรรมกับเขา
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้นะฮะ
อืม
แล้วไม่ต้องไปถามเลยว่าวันไหนจะมีเสียงโหวตในสภามากพอจะไปชนะฝ่ายนู้น เพราะอะไรมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้แล้วเพราะมันวางไว้แบบนี้
ไม่ อืม บั่นทอนกันเองซะก่อน
บั่นทอนกันเองคะแนนพรรคส้มไปตัดคะแนนกันเองกี่เขตที่ไปตัดคะแนนกันเองระหว่างเพื่อไทยกับอนาคตใหม่แล้วแพ้พลังประชารัฐ
เออเออ และ เออ อืม
เขาวางไว้แบบนี้เลย
อืม
ทั้งที่ถ้ารวมกันอย่างที่ผมบอกถ้ารวมกันไม่แยกกันเพื่อไทยกับอนาคตใหม่คะแนนไม่ยังไงก็ชนะพลังประชารัฐตรงนั้นน่ะ
อืม แต่กติกามันเขียนให้ยิ่งแพ้ก็ยิ่งชนะ
ก็ใช่ไง
<laughs>
คุณไปดูได้เลยถ้าคุณยึดหลักการเอาไว้ตอนแรกว่าอย่าไปร่วมสังฆกรรมกับประชามติเถื่อนอย่าไปร่วมสังฆกรรมกับรัฐธรรมนูญเถื่อนอย่าไปร่วมสังฆกรรมกับการเลือกตั้งที่1สิทธิ์ไม่เท่ากับ1เสียงคุณจะไม่มานั่งแตกแยกกันแล้วแพ้ในพื้นที่เพราะว่าคะแนนเพื่อไทยไปตัดคะแนนอนาคตใหม่แล้วก็แพ้พลังประชารัฐทั้งที่รวมกันแล้วมันมากกว่าฝ่ายที่ต้านคสช.มีมากกว่าแต่มันโดนวางเกมให้แพ้ในเกมที่เขาเขียนกติกาแบบนี้
อืม
นะฮะ นี่คือการเดินยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาดแล้วมันนำไปสู่ทางตัน นำไปสู่ทางตันแล้วรู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ยิ่งสู้ไปยิ่งท้อจังวะยิ่งสู้ไปยิ่งรู้สึกไม่มีหนทางวะเพราะนี่ไง
ถึงทำอะไรเขาไม่ได้ อืม
มันวางยุทธศาสตร์ผิดพลาดแล้วก้าวเดิน ถอยสักก้าวยังไม่กล้าจะถอยเลยกลัวเสียหน้า
อืม อืม อืม
ใช่ไหมอ่ะ
อืม
ถ้าคุณไม่ต้องมานั่งกลัวเสียหน้าคุณถอยไปอยู่ร่วมกัน ทั้งฝ่ายส้มฝ่ายแดงฝ่ายอะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณยืนหลักแค่ว่าเฮ้ยอะไรก็ตามที่แม่งมาจากอำนาจคสช.ประชามติเถื่อนมึงจะสถาปนามากี่ประชามติกูก็ไม่ยอมรับเพราะมึงเถื่อนอำนาจเถื่อนรัฐธรรมนูญมึงจะมากี่รอบกูก็ไม่ยอมสังฆกรรมกับมึงเพราะมันเถื่อน
อืม
การเลือกตั้งมึงจะสถาปนามากี่รอบกูก็ไม่ร่วมกับมึงกูจะฉีกบัตรมึงเพราะมึงเถื่อน
อืม
ถ้ายึดหลัก3อันนี้เอาไว้ตั้งแต่แรกไม่มีการมานั่งทะเลาะกันไม่มีการมานั่งตัดเสียงกันเองแล้วแพ้พลังประชารัฐที่เสียงน้อยกว่าไม่มีทางแพ้คสช.แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาวางเกมให้เราแพ้คุณก็ไปมั่นอกมั่นใจคนนึงก็มั่นใจเฮ้ยทำมาขนาดนี้ประชาชนยังคงเลือกเราอยู่นะอีกคนนึงก็มั่นใจบอกเฮ้ยเราต้องชนะในเกมเขาได้แน่ๆ
อะไรไม่ว่าป๋าจอม กระบวนการที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย มันไป ลดคุณค่าไปด้อยคุณค่าของแนวทางบนถนน
ใช่ ยิ่งคุณเชื่อมั่นในแนวทางรัฐสภามากแนวทางบนถนนก็ยิ่งน้อยลง
เฮ้ย ยิ่งน้อยลง อันนี้เป็นน่าเป็นห่วงกว่านะเวลา เราที่จะออกมาเรียกร้องอะไรที่มันมากกว่าที่สภาเนี่ย
ครับ
การลงถนนนี่เป็นการออกมาเรียกร้องกระบวนการที่ไม่สามารถพูดได้ในสภาเราถึงลงถนนมาพูดกัน
ครับ
อันนี้คือการ ไปทางลัด นะกลับกลายเป็นว่าเขาจะยอมรับแล้วเราจะยอมรับกันไหมเราโอเคเข้าใจคนที่ลงถนนเนี่ยหลายๆคนก็เป็น
ครับผม
FC พรรคการเมืองอันนี้ต้องยอมรับ เราจะต้องมาตกผลึกร่วมกันยังไง
ก็อย่างที่ผมบอกเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าตราบที่คุณไปนั่งไล่แก้กระดุมเม็ดสุดท้ายที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย
อืม
มันไม่จบและแก้อะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ยอมรับกันก่อนกล้ายอมรับกันก่อนว่านี่มันเป็นความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์
อืม
ถ้าคุณรู้ว่านี่คือความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์คุณจะได้บทเรียนจากมันและเอามาถอดบทเรียนว่าคุณจะแก้มันยังไง
อืม
ปัญหาคือคุณยังไม่ยอมรับว่านี่คือการผิดพลาดทางยุทธศาสตร์
อืม
ที่ไปร่วมสังฆกรรมกับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ทุกวันนี้เหมือนอยู่ในทางตัน
อืม
เหมือนอยู่ในอะไรที่เป็นเขาวงกตหาทางออกไม่เจอ ก็ยังไม่กล้ายอมรับว่ามันคือความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์เพราะมันเสียหน้าไง
อืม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 
แล้วยังไงต่อล่ะมันก็ไปเจอทางตันไงผมอย่างที่ผมบอกไงเลือกตั้งครั้งหน้าเขาจะอยู่ครบเทอมไม่ครบเทอมก็ตามเนี่ยแต่เลือกตั้งครั้งหน้าไอ้14ล้านคนที่เขาฟาร์มคนจนเอาไว้เนี่ย
อืม
ส่งผลน้อยแน่นอน 100% นะฮะ มันแตกแยกเพราะเราไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในเรื่องหลักการตั้งแต่แรกว่า
อืม
อย่าไปสังฆกรรมกับมันเพราะเขามองว่าเอ้ยยังไงเดี๋ยวพวกมึงก็ต้องมาสังฆกรรมกับกูแน่กูก็วางเกมปึ้งปึ้งปึ้งไว้รอรับไว้แล้ว
อืม
รอรับ108ขั้นตอนไว้แล้วว่ามึงจะมาแพ้กับกูในตรงนี้ยังไงกี่ด่าน
กี่ด่านนะก็จะชนะ พี่น้องคิดดูกี่ด่านนะจะมาติดด่านไอ้สองรอไอ้250สวนรกอีก
ฝ่ายนั้นมันก็ไม่ได้โง่นะอย่าลืมว่ามันเอาคนที่เคยทำงานกับทักษิณมือฉกาจฉกาจอย่างเนวินไปอย่างสมคิดจตุศรีพิทักษ์หรือว่าอย่างแลมโบ้อะไรไปเนี่ย
อืม
คือมันใช้วิธีนี้ให้ไอคนที่แปรพักไปเนี่ยทำงานแล้วใช้มันด้วยชีวิตเพื่อรักษาชีวิตเพื่อให้มีที่ทางมีชื่อเสียงขึ้นมามัน
อืม
ทุ่มเต็มที่กับคนพวกนี้นะอย่าลืมนะครับ
อีกฝ่ายก็สู้ในสภาอีกฝ่ายก็ลงถนนไปนะต่างคนต่างสู้สู้กันหลากหลายวิธี
ครับ
ยังไง
ก็ผมถึงได้บอกไงว่าตราบใดที่ยังสังฆกรรมอยู่ทุกวินาทีที่คุณยังสังฆกรรมอยู่ในสภาปาหี่เนี่ยที่หนึ่งสิทธิ์ไม่เท่ากับหนึ่งเสียงเนี่ยคุณเข้าไปนั่งไปภูมิใจว่าคุณเป็นสสกันเนี่ย
อืม
ทุกวินาทีมันคือการฟอกขาวให้ระบบที่มันไม่ควรถูกฟอกขาว
อืม
ทุกวินาที ฝ่ายประยุทธ์เอาไปบอกต่างชาติว่าผมมาจากประชาธิปไตยเพราะ พวกคุณก็อ้างว่าคุณมาจากประชาธิปไตยกัน นั่นแหละ
คือจะพูดให้แบบ เรื่องจริงที่เจ็บปวดก็คือว่าคุณไปร่วมฟอกขาวให้เขาแต่ยังไงพวกเราก็ยังยืนยันคำนี้อยู่นะไปเติมความไม่สมบูรณ์ให้พวกมัน
ครับ ดังนั้นถ้าเรามองเห็นปัญหาแล้วคุณต้องกลับไปที่กระดุมเม็ดแรกคุณต้องไปเริ่มที่กระดุมเม็ดแรก ไม่งั้นมัน ทางตันครับยังไงก็ทางตันผมบอกเลยยังไงก็ทางตันจะไปบอกว่าจะไปขอปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในสภาเนี้ย มาตราเดียวก็แก้ไม่ได้ หนึ่งมาตราก็แก้ไม่ได้ถ้าไม่มีเสียงสวลากตั้ง86คนมาร่วมยกมือซึ่งคุณไม่มีทางหามาได้เลย
อืม
มาตราเดียวก็แก้ไม่ได้เลยนี่คือการ ไปฟอกขาวให้เขาทั้งที่คุณทำอะไรไม่ได้อ่ะ ผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง ก็อยู่คุณก็รอดูว่ามันจะไปยังไงต่อแล้วกันผมก็พูดได้แค่นี้ผมทักได้แค่นี้แหละว่ามันไปสู่หายนะนะการร่วมฟอกขาวของพวกคุณตอนนี้มันนำพาไปสู่หายนะนะเป็นเจอทางตันนะมันเจอทางที่จะแพ้และเจ็บปวดหนักกว่าเดิมนะ แทนที่จะถอยมายืนจุดที่คุณจะไม่ต้องมานั่งด่ากันคุณสามัคคีกันล้มอำนาจสถาปนาใดๆที่ไม่ชอบธรรมของคสช.